นี่เป็นการลากนะครับ ลากเรือไฟเพื่อจะไป ไว้ จอดไว้เหนือน้ำ เพื่อที่ตอนเย็น จะได้จุดไฟแล้วก็ปล่อยไหลมาตามแม่น้ำโขงนะครับ ประเพณีไหลเรือไฟ บุญเดือนเก้าเข้าอะไรนะ เข้าประดับดิน ครับจะมีไหลเรือไฟด้วย ของชาวภูไทยคน มุกดาหารนะฮะ ก็ประเพณีจากนครพนม แต่ปีนี้เราทำเล็กๆนะครับ ไม่ได้ทำใหญ่โต นี่แม่น้ำ โขงใหญ่มาก น้ำไหลแรงด้วย เห็นเป็นเกาะฝั่งลาว ครับ อันนี้คือแม่น้ำโขง ใหญ่แล้วครับที่เรานี้เราอยู่บนเรือ ก็จะลากไปผูกไว้ข้างบนนู้นนะครับไปผูกไว้ เพื่อจะปล่อยลงตอนเย็น นะครับช่วงกลางคืนนี่คือในสายน้ำ มีการปล่อยไฟตามสายน้ำนะครับ ก็จะเกิดแสงสว่างเต็มแม่น้ำนี่คือประเพณีเรือไฟ นี่ครับนี่เขาเรียกว่ากระทงสาย กระทงสายก็จะปล่อยเรื่อยๆนะครับมีเรือปล่อยไปตาม อยู่เหนือน้ำเพื่อไหลไปตามแม่น้ำ